เมนูนี้นะครับผมจะเลือกใช้เผือกมาเป็นส่วนประกอบครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปตามพวกร้านอาหารที่ขายดิ่มซำนะครับเราจะคุ้นเคยกับขนมผักกาดเมนูนี้มีลักษณะที่คล้ายกันนะครับแต่ใช้เผือกเป็นส่วนประกอบแทนผักกาดแล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆที่ช่วยชูรสให้โดดเด่นขึ้นอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวครับถ้าพร้อมแล้วเรามาทำเมนูขนมเผือกเห็ดหอมกันครับ เห็ดหอมแห้งนะครับเขาจะแตกต่างจากเห็ดหอมสดนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีเนื้อที่เหนียวกว่าหนึบกว่านะครับและเวลาที่ปรุงเนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่หอมกว่าด้วยนะครับเห็ดหอมเนี่ยก็อย่างที่เรารู้นะฮะว่าในหลายๆวัฒนธรรมอาหารเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของเห็ดหอมเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะอย่างคนจีนเนี่ยก็ถือว่าเห็ดหอมเนี่ยเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะสรรพคุณของเขาเยอะแยะมากมายครับแล้วสำหรับชาวต่างชาติเองหลายๆชาตินะครับเขาก็ถือว่าเห็ดหอมเป็นหนึ่งในอาหารที่เป็น superfood หรือเป็นอาหารยอดคุณนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะใช้นะครับเราต้องเอาเห็ดหอมมาแช่น้ำซึ่งนอกจากการแช่น้ำเห็ดหอมแล้วนะครับผมเอากุ้งแห้งเนี่ยมาแช่ด้วยครับเพื่อให้กุ้งแห้งของเราเนี่ยมีเนื้อนุ่มๆน้ำที่เราใช้แช่นะครับใช้เยอะนิดนึงนะฮะให้ท่วมทั้งกุ้งแล้วก็เห็ดหอมของเราได้เดี๋ยวเราจะใช้น้ำตัวนี้มา ปรุงเจ้าตัวขนมเผือกของเราด้วยครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับกระทะที่ผมใช้ในวันนี้เนี่ยนะครับมีความพิเศษมากพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับอุ่นให้น้ำมันร้อนดีครับผม สำหรับส่วนประกอบของเห็ดหอมนะฮะบีบน้ำออกนะครับกุ้งแห้งเราก็กรองน้ำนะครับ เห็ดหอมนะครับเราก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆครับผม ผัดกุนเชียงนะครับ กุ้งแห้งของเราก็สับนะครับถ้าเราไม่ใช้กุ้งแห้งดังนั้นเราก็สามารถใช้ปลาหมึกแห้งได้นะครับหรือใช้เป็นเอ็นหอยเชลล์แห้งก็ได้นะครับ ใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยเห็ดนะครับใส่ลงไปด้วยกันเลย ผัดให้เครื่องทุกอย่างหอมดีนะครับเสร็จแล้วเราใส่เผือกที่เราหั่นเป็นเต๋าลงไปครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ หลังจากนั้นนะฮะใส่น้ำสะอาดลงไปครับ นี่นะครับให้น้ำสะอาดเนี่ยสูงประมาณเท่าๆกับเผือกของเราครับน้ำที่เมื่อกี้เราใช้ไว้ แช่เห็ดกับกุ้งแห้งนะครับตวงครับผม350 มิลลิลิตรถ้าไม่พอเราใส่น้ำเปล่าเพิ่มได้ครับสำหรับตัวเผือกนะครับพอเขาสุกนะครับ ปิดฝาแล้วลดไฟนะฮะเป็นไฟกลางต้มให้เผือกเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มขึ้นนิดนึงใช้เวลาประมาณ10 นาทีครับระหว่างนี้ผมมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะฮะ เอาแป้งทั้งสองตัวนะครับผสมกันครับผม แล้วก็ใส่น้ำที่เราแช่เห็ด ก็แช่กุ้งแห้งลงไปครับ นี่นะครับส่วนประกอบจะออกมาลักษณะคล้ายๆแบบเนื้อปูนนะฮะปูนซีเมนต์ประมาณนั้นนะครับ ใส่ลงไปในส่วนประกอบแป้งครับผมเราจะใช้ถาดนะครับ ที่ปกติทั่วไปเราจะใช้นึ่งขนมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เช็ดให้ทั่วๆนะครับ กลับมาดูที่ส่วนประกอบของเรานะครับ เผือกมีลักษณะที่นุ่มขึ้นนะครับใช้ได้แล้วครับผมเราจะนำส่วนประกอบตรงนี้ลงไปรวมกับส่วนประกอบแป้งของเราครับ หลังจากนั้นนะครับคนใช้กระทะใบเดิมนะครับใส่น้ำลงไปหลายๆคนคงจะจินตนาการได้แล้วนะครับว่าตอนนี้กระทะของเรา เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ลังถึงแล้วนะครับก็ต้มน้ำให้เดือดดีนะครับคนส่วนประกอบครับผมที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้นะฮะเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงในถาดที่สามารถทนความร้อนได้นะฮะ เกลี่ยให้เรียบทั่วเท่ากันดีนะครับตอนนี้ลังถึงของพลร้อนแล้วฮะ ผมใส่ ขนมเผือกลงไปนะครับ ปิดฝานะครับนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 40 นาทีครับ 40 นาทีผ่านไปนะครับว้าว เราหั่นหนาสักประมาณ 1 เซนก็ได้ครับผม หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนเสิร์ฟครับผม เราก็ตั้งกระทะอีกทีหนึ่ง น้ำมันร้อนๆนะครับใส่ขนมเผือกของเราลงไป ก่อนเสิร์ฟเราแค่นำมาจี่นะครับพลิกไปพลิกมานะฮะใช้น้ำมันน้อยๆให้ขนมเผือกของเราเนี่ยครับมีสีสันที่สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นเมนูสไตล์ติ่มซำนะฮะที่คล้ายๆกับขนมผักกาดนะครับเวลาที่เราจะรับประทานจริงๆแล้วรับประทานเฉยๆเนี่ยครับอร่อยแล้วครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการน้ำจิ้มเนี่ยเราอาจจะเสิร์ฟคู่กับซอสหอยนางรมนะครับซึ่งเวลารับประทานไม่ต้องจิ้มเยอะนะครับแต่นิดเดียวก็พอแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับจากเมนูพืชหัวของเรานะครับขนมเผือกเห็ดหอมครับ แฟนๆ YouTube ที่รับชมรายการพลพรรคนักปรุงผ่านทาง YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการของเราง่ายแสนง่ายครับรับชมจบแล้วก็กดปุ่ม subscribe เลยครับ